เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม The House ไม่ใช่นะครับยินดีต้อนรับสู่เกม The Room 2 นะครับ Chapter ที่ 2 นะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะโอเคครับผม ตอนนี้เข้าเกมมาแล้วนะครับ มาอยู่บนเรือเฉยเลย ได้ไงกัน จอมันมืดๆไปหน่อยนะผมมองไม่เห็นอะไรเลย นั่นเนี่ยมันมืดมืดมากโอ้โหอยู่บนทะเลนะครับ ดูรอบก่อนมีอะไรไหม เอาไปที่หายไปนานนะครับ ตามสูตรนะครับไม่หายไม่ใช่ผมนะฮะ โอเค เดี๋ยวดู โน้ตก่อนนะครับ อ่านไม่ออกนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้มันเหมือนมีแผ่นอะไรสักอย่างที่มันจะไขปริศนาได้ มันเรื่องแสงผมจำได้ อ่าฮะ ตรงนี้จะต้องหาอะไรมาวางทับนะครับ ต้องดู รอบๆต้องกดที่ถูกด้วยนะครับ ต้องหาอะไรมาใส่ด้วย เป็นพวงมาลัยนะครับเขาเรียกอะไรอ่ะหางเสืออะไร นี่ก็ต้องหาอะไรมาใส่มาเสียบนะครับ โอ้มีแต่ ต้องหาอะไรมาใส่นั้นเลยเดี๋ยวนะเฮ้ย เดี๋ยว มานี่ โอเคครับ สวย มีช่อง แต่ไม่มีเดี๋ยวผมถ่ายรูปปกก่อนนะครับ โอเคเสร็จละ แต่ไม่มีกุญแจ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ตามหากุญแจ นะครับ <coughs> ขอให้เล็กน้อยนะฮะ เจ็บคอนิดหน่อยนะครับ อันนี้อ๋อหมุนได้เดี๋ยวนะ หมุนได้ เดี๋ยวอ๋อเชือก กับเชือก นะครับ อ๋อนี่ไงมีเส้น โอเค ได้ a small gold key มานะครับ key ใส่เข้าไปครับแล้วก็หมุน กดมาข้างในตัวเรือนะฮะ เดี๋ยวนะดูข้างๆก่อนมีอะไรบ้าง อุ้ยมีกระดาษนะครับ มีโน้ต ครับ อ่านไม่ออกครับแต่ผมอยากให้ทุกคนที่อ่านออกอ่านนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ไฟสว่างนะครับทำเสียงแบบ เหมือนจะมีบีนะครับแต่ไม่มีหรอกเกมนี้นะ เชื่อผม นี่อะไรอ่ะ Strength Soldier นั่นแหละ อันนี้มันคือโน้ต นะครับไม่ใช้ เดี๋ยว การต้มน้ำไม่ได้นะ โอเค <coughs> อันนี้อ๋อเปิดได้ มีอ๋อปริศนานะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ ตัวนี้ หรือตรงนี้ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ ต้องเป็น ล่างซ้ายงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อมันหมุนได้3อันเลยเนี่ย อันนี้ล่างซ้าย ล่างซ้าย งั้นบน และ ขวาได้ไหม งั้น บน และขวา ได้ไหม ไม่ได้เหรอ นี่ผมว่าได้แล้วนะ นี่ไงได้แหละ แต่เหมือนก็ต้องหากุญแจมาสอดใส่เข้าไปนะครับ เราจะมาเสียบ แต่เดี๋ยวก่อน ต้องหายามณีมาใส่อ๋อนี่ไง ได้กุญแจมาแล้วครับ โอเค ตรงนี้ก็เอามา มันขยับไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็เสียบอ๋อตรงกุญแจมันมีคำใบ้ด้วยครับแต่ว่า เราดันทำได้ก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้หมุนได้ โอเค เป็นการปลดล็อกนะครับ อ่าฮะ โอเค กดอีกอันหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็เป็นเปิดสวิตช์ แล้วก็ อันนี้ออกอันนี้ออกนะ เปิดสวิตช์ แล้วก็ตรงนี้เปิดสวิตช์ โอเค ด้านนี้ เปิดสวิตช์ แล้วก็ อันนี้ล่ะ อ๋อนี่มันเปิดได้ โอเค เปิดสวิตช์ เยี่ยมไปเลย เปิดมาเป็นแผนที่นะครับ เดี๋ยวนะ เรื่องใหม่กันล่ะ อ๋อ ต้องทำเส้นทางเดินเรือที่ถูกต้องนะครับ เรามาถูกทางนะครับ เรามาถูกทางนะครับ โอเค ใกล้ถึงแล้วครับ มันคงมีคำใบ้แหละแต่ผมขี้เกียจหานะครับ <laughs> ไม่มีอะไร โอเค สวยมากโคตรเก่งเลยผม บอกให้ อะไรอ่ะ ต้องหาอะไรอ๋อนี่ไม่ต้องใจเย็นใจเย็นโอ้ยรีบร้อน รีบร้อนมาก เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ใส่ปุ๊บอันนี้มาใส่อีกทีหนึ่งจึ๊กเข้าให้ แต่เราไม่มี กุญแจนะสิครับ เฮ้ยนี่ไง แบบซ่อนกันเหรอ ซ่อนอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเราเปิดไปหรือยังวะลืม อุ้ยนี่ไง โอเค เกือบไปแล้ว มา ดีนะตาถึง เลยหาเจอเปิดไป หมุนด้วยอย่าซ่อนเยอะ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม ไม่ใช่ป่ะครับ อ๋อเนี่ยไปตาม ล่องทะเลเลยนะ อุ้ยถูกด้วย แต่แบบเราเปิดไม่สุดนะครับเมื่อกี้ เอาใหม่ โอเคถึงที่หมาย ถึงมองหมายแล้วครับ มาบให้นะครับ โอ้เขียวๆอย่างนี้ใช่เลย เขียวๆอย่างนี้ใช่เลยอ๋อนี่เนี่ยหมุน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไปทิศไหนวะเนี่ย อ๋อต้องหมุนเรือใช่ไหม แล้วก็ไปหา หมองหาทิศ ซ้ายไปหมอ ซ้ายไปโอ้โหนี่ไงเจอละ แดงเถือกเลยนะครับ ชิ้นส่วนที่หายไป มาบเข้าให้อ้าวต้องเป๊ะด้วย โอ้โหอย่างตรง อย่างตรง นะฮะ โอ้ทำทางใหม่ นี่แหละไปตรงๆนี่แหละให้มันถึงไวๆนะ โอ้ยโคตรเป๊ะ เดี๋ยวนะครับ ทำไม นี่อ่ะ อ๋อถึงแล้ว โอเค ได้เป็น อะไรมาล่ะเนี่ยอุ้ยหน้าคน อ๋อแล้วก็ไปใส่หน้าเรือใช่ไหม ปิดซะแรงจ้ะ ใส่ตรงอย่างนี้ เปิดข้างล่างด้วยนะครับ โอเค เราก็พวงมาลัย ไปใส่ อะไรอ่ะ อ๋อ สวย ชักธงลงมานะครับ โอ้โห เปิดมันเป็นทอดๆ S L R L อย่าบอกว่าหมุนได้ S L R L Rose แจ็คกะโรสงั้นเหรอ แจ็คกะโรส Rose โอเค ได้อัญมณีอีกซีกหนึ่งที่หายไปนะครับเจม มันคือเจเดม มาบเขาให้ สองมือลงไปหนึ่ง ลงไปกราบแทบเท้าโอ้ยยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ นี่คือ เก็บไว้ก่อนนะครับเป็นอะไรอะหมึกเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ตาปั๊มหรืออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่รู้นะครับ เฮ้ยจดบ่ายด้วยแหละ ช่างมัน เดี๋ยวนะ มันคือเครื่องอะไรดีวะ อ๋อ ลืมไปว่าเรามีไอ้นี่อยู่ ลืมไปว่าเรามีมันอยู่นะครับ ใส่อะไรวะเนี่ย อู้นี่ไง หาตั้งนาน เปิดมา โอ้โห หาไปเถอะหาไม่เจอสักที เหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะครับวันนี้เปิดฝาได้ไหม ไม่ได้ และอันนี้ล่ะ โอ้ต้องเอา แผ่นมานะครับ แล้วก็มาใส่มาบเข้าให้ หันปุ๊บ เอานี้ยัดปั๊บ โอเค เปิดมา เป็นอีกอันหนึ่งได้ อันนี้ใส่นี่เลย เอียงนิดนึงนะครับ เอียงข้างนิดนึง ไม้เจ็บกับไม้เจ็บ โอเค แล้วก็เอาตราตรงนี้มาสวย เป็นดิสนะครับ ดิสนี่มาใส่ คือบอกเลยว่ามันง่ายมากนะครับ ง่ายเกินอันนี้ โอเค เปิดมา โอ้อันนี้หมุนได้ด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไว้ก่อนอันนี้มันอันเล็กต้องเป็นกลมๆแน่นอน หรือว่าอันนี้วะหรืออันนี้ หรืออันนี้ไม่ใช่มันคืออะไรวะ หรือว่าต้องยกขึ้นก่อน อ๋อมันหมุนได้ โอเคเป็นสามเหลี่ยมนะครับ กดมาอีกนิดหนึ่ง นะฮะ นะฮะ ใส่ไงวะ มันจะต้อง เดี๋ยวนะ ต้องมีอะไรสักอย่าง ต้องมีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างที่จะสามารถช่วยเดี๋ยวนะ สามารถช่วยเราได้อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อมันต้อง เอา ด้านอ้าปากนะครับ ด้านอ้าปากไว้ อย่างนี้โอเค ใช่ไหม เปิดมาเป็นดิสนะครับ เมื่อเราได้ดิสมาแล้วนะครับเราก็จะมาวางดิสตรงนี้นะครับ มาบเข้าให้นะฮะ เดี๋ยวนะ ต้องเอาอันนี้ ใส่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาอันนี้มาเสียบ มาบเข้าให้นะครับ โอเคฟึบตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหง่ายนิดเดียวเราแค่พลิกมาอย่างนี้ปุ๊บใส่ปั๊บ ใส่นี้ปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บนะครับ สนับปั๊บปั๊บมับเข้าไป เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ไม่มั้ง มีกลไกด้วยงั้นเหรอ อ๋อแค่หมุน นะครับ อ่าฮะแล้ว ใส่งี้ล่ะ โอเคแล้วหัวล่ะ หัวไม่ใช้กันเหรอ โอเค อ๋อนี่ไง อันเล็กๆนะครับ โอ้แต่อันนี้มันสองนี้มันหนักขนาดสู้เสียนได้เลยเหรอ โอ้เก่งจังวะ นี้ได้สมอกับ หมอเรือกัดเชือกมาเหรอ ล็อกสายนาฬิกา อะไรสปริงนาฬิกาหรืออะไรนะ จะอะไรก็ช่างนะครับตอนนี้เรา ผ่านแล้ว เย้ เปิดกันเลย เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องทำอะไรสักอย่างนะให้มันขยับ เดี๋ยวเราไปดูที่เรือจิ๋วก่อนนะครับเผื่อเจอ มันควรจะ เดี๋ยวนะ เชือกอันนี้เปล่าวะ สมอ ไม่ใช่เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่เดี๋ยว เชือกมัด ไม่ใช่หรือว่าสมออ๋อ เป็นการวางอู้แล้วไหลลงนะครับโอเค ได้ ดาวงั้นเหรออ๋อเดี๋ยวนะข้างหลังเรา อ๋อ เป๊ะนะครับเปเวอร์ เปิดกล่องขึ้นมาเป็นนาฬิกานะครับ อ๋อแล้วก็เอาสายนาฬิกาไปพันป่ะ เดี๋ยวนะ ใส่ไงวะ อ๋อหมุนได้เลย นี่หรือเปล่านี่ไง นี่อะไรอ่ะ ของลับแล้วครับอันนี้มันเรืองแสงด้วยมัน เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ไล่ไปทันมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวนะ นี่เปิดไม่ได้อ๋อมันเลื่อนลงได้ เดี๋ยวนะครับ โอเค อ๋อได้ไขควงมาหนึ่งหน่อนะครับ ขันอันไหนวะ เดี๋ยวนะครับ มีรอย เดี๋ยวนะ ต้อง เลื่อนเวลา นะครับ อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อเวลาไม่สำคัญงั้นเหรอ หรือว่ายังไง อ้าว อ๋อนี่ไง มี puzzle เปิดมา อ๋อแล้วเอานี้ยัด ไปปึ๊บ ไขออกมานะครับ ไม่ได้ต้องอ๋อต้องขัน น็อตแล้วก็เอา เส้นนี้ใส่ลงไปถูกไหม แล้วก็หมุนใหม่นะครับ โอเค นี่คนไกลก็จะทำงานนะครับ easy นะฮะ easy GG GG easy อ่ะฮะอ้าวแล้วไงต่อ ต้องมั่วถึงจะถูกจริงๆเกมนี้ <laughs> 10 ชั่วโมงผ่านไป อ๋อ มันกดค้างได้ ได้อาคีมาแล้วนะครับ แล้วเราจะเอาอาคีเนี่ยไปเสียบไหนอ๋อนี่ไง เห็นแต่หัว เปิดมา เหมือนเราจะต้องส่องข้างในนะครับโอ้โหยุ่งเหยิงมาก เดี๋ยวนะ ต้องเริ่มทำจากอันนอกก่อน โอเคเหมือนจะเป็นรูปเรือนะครับ แน่นอนธีมเรือก็ต้องเป็นรูปเรือ สวย ไม่ยากนะครับ ไม่ยากสักเท่าไหร่ อ่าฮะ อ๋อตรงนี้เปิด แล้วก็เก็บมาเป็น ไดมอนด์นะครับ โอเค อุ้ยไปจบกันเป็นหนึ่งนะครับอันนี้ใส่ลงไปได้ไหม เป็นพีระมิดนะครับ ออกมาเป็นออฟ โอเคออฟสีแดงนะครับ แต่เรางงว่าเรามาทะเลได้ยังไง อุ้ยอะไรเนี่ย เหมือนคริสตัลเลยนะครับโอ้โหไปเป็นแบบแท่งๆนะฮะ อ่ะ แล้วก็เดือดร้อนกูอีกแล้วนะครับ โอเค โอ้โหโดนหลอนครับโอ้โหโดนหลอนอีกแล้ว โดนหลอนใหญ่เลย มีประตูเชื่อมนะครับ อันนี้พอเราเข้าไปใช่ไหมมันก็จะจบ พอจบมันก็จะไปสถานที่อื่นถูกไหม เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้า เดี๋ยวนะมันไปสถานที่อื่นแล้วมันเอาอะไรเชื่อมโยงกัน มันอาจจะมีเชื่อมโยงแต่ผมอ่านไม่ออกแค่นั้นเองนะครับโอเคไม่เป็นไร ครับเราเล่นด้วยสัญชาตญาณอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนชิชาบะก็จะกลับมานะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ chapter หน้านะครับ สวัสดีขอลาไปก่อน บ๊ายบาย